เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา 2564 ในระดับชาติ กระผมนายปริวัติ สางย่านาง ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ ผู้เสนอขอรับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ประเภทบกพร่องทางการได้ยินด้านวิชาการ องค์ประกอบที่1นะครับด้านคุณภาพผู้เรียนนะครับ ในเรื่องของผลสัมฤทธิ์และพัฒนาการของเด็กพิการนะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ในระดับชาติด้วยนะครับ เช่น การแข่งขันแบดมินตันในกีฬา Special Olympic นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยนะครับ ผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นที่ยอมรับนะครับ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสมศ.มาตรฐานที่1นะครับ คุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ หรือเรียกว่า evidence based practice นะครับ ในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะครับ ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็มีการสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยแสดงออกถึงคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ต้องการนะครับ ในเรื่องของความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเนี่ยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขตามศักยภาพของผู้เรียนนั่นเองครับ ซึ่งกระบวนการพัฒนาผู้เรียนนั้นนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กับผมนะครับ ได้นำหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ มาศึกษาแล้วก็วิเคราะห์นะครับ เพื่อการจัดการเรียนรู้แล้วก็เพื่อเป็นระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โดยนำแนวทางการศึกษาวอลดอร์ฟนะครับ มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา ให้เข้ากับหลักสูตรของสถานศึกษานะครับ ซึ่งแนวทางการจัดการศึกษาตามแนวการศึกษาวอลดอร์ฟเนี่ยก็จะมีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งแต่ละแผนเนี่ยก็จะมี แบ่งเป็น 2 ภาคเรียนด้วยกันนะครับ แล้วก็นำแผนนั้นนะครับ มาวิเคราะห์แล้วก็จัดทำแผน IEP แล้วก็จัดทำแผน IIP นะครับ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ระยะยาว แล้วก็จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมที่เราต้องการที่จะพัฒนาผู้เรียนนะครับสำหรับองค์ประกอบที่3นะครับ ด้านการวิจัยนะครับ ได้มีการจัดทำวิจัยชั้นเรียนเรื่องผลการใช้สื่อมัลติมีเดียประกอบการเล่านิทานในการสอนคำศัพท์ภาษามือไทยสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในระยะแรกเริ่มนะครับ โดย กรณีศึกษาในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ เป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน1คนนะครับ ได้รับการวินิจฉัยว่าสูญเสียการได้ยินในระดับที่รุนแรงนะครับ แล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ โดยปัญหาในการจัดการเรียนการสอนพบว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถสื่อสารได้นะครับ ไม่มีภาษาใช้ในการสื่อสาร แล้วก็ไม่สามารถรับรู้ภาษาผ่านการได้ยินได้นะครับ จึงได้มีการสัมภาษณ์ผู้ปกครองเพิ่มเติมนะครับ พบว่าผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยใช้วิธีการสื่อสารกันโดยท่าทางธรรมชาตินะครับ หรือว่าชี้บอกความต้องการ นักเรียนก็จะเมื่อนักเรียนต้องการอะไรนะครับ ก็จะชี้บอกหรือว่าดึงมือผู้ปกครองไปหาสิ่งนั้นนะครับ หรือว่าทำเสียงในลำคอเพื่อบอกความต้องการนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่เข้าใจว่านักเรียนกำลังจะสื่อสารอะไรนะครับทำให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมที่เป็นปัญหานะครับ ก็คือแสดงอาการปฏิเสธโดยการส่ายหน้า แล้วก็ส่ายมือนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในระดับที่รุนแรงเนี่ยบางครั้งนักเรียนก็แสดงท่าทางไม่พอใจนะครับ โดยการทิ้งตัวลงกับพื้นนะครับ แล้วก็ผลักผู้ปกครองหรือว่าผลักสิ่งของที่ผู้ปกครองยื่นให้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวทางกายที่เกิดขึ้นจากการที่นักเรียนขาดทักษะทางภาษานั่นเองนะครับ จากพฤติกรรมที่เป็นปัญหานะครับ จึงได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ เพื่อประเมินหน้าที่ของพฤติกรรม แล้วก็เขียนเส้นทางแสดงรูปแบบของพฤติกรรมหรือว่า Completing Pathway นะครับ จึงเกิดประเด็นที่ต้องการแก้ไขนะครับ แล้วก็เกิดคำถามวิจัยที่ต้องการหาคำตอบว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถสอนคำศัพท์ภาษามือเบื้องต้นที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในระยะแรกเริ่มได้นั่นเองนะครับ จึงพบว่าสื่อมัลติมีเดียแล้วก็การเล่านิทานนะครับ สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมคำศัพท์ให้กับเด็กในระดับปฐมวัยได้นะครับ เช่นเดียวกับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในระยะแรกเริ่มนะครับ ที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษามือนะครับซึ่งคำศัพท์ภาษามือนะครับ เป็นภาษาที่มีท่าทางการหันของฝ่ามือนะครับ ทิศทางของฝ่ามือนะครับ การเคลื่อนไหวของมือ หรือว่าการแสดงสีหน้าท่าทางนะครับ โดยสื่อมัลติมีเดียเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้เรียนนะครับ เห็นรายละเอียดของภาษามือได้นะครับ แล้วก็การเล่านิทานประกอบการ ใช้ภาษามือเนี่ยก็จะสามารถส่งเสริมการสอนคำศัพท์ภาษามือไทยให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินได้นะครับ โดย ระเบียบการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ใช้ระเบียบวิจัยแบบเส้นฐานเดียวแบบ ABA นะครับ ซึ่งผลการศึกษาในครั้งนี้พบว่า ในระยะเส้นฐานนะครับ พบว่านักเรียนนะครับยังไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษามือขั้นพื้นฐานได้เลยนะครับ แต่หลังจากที่เราให้การจัดกระทำโดยการใช้สื่อมัลติมีเดียประกอบการเล่านิทานแล้วเนี่ยพบว่านักเรียนนะครับสามารถทำท่าภาษามือได้นะครับ คิดเป็นร้อยละ 87.78 นะครับ แล้วก็ระยะติดตามนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ พบว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำภาษามือได้คิดเป็นร้อยละ 92.33 นั่นเองนะครับ โดยงานวิจัยนะครับก็ได้เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้อื่นนะครับ โดยมีการนำเสนอต่อสาธารณะนะครับในสถานศึกษานะครับ แล้วก็มีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของสถานศึกษานะครับ นอกจากนี้นะครับก็ได้มีการเผยแพร่สื่อมัลติมีเดียประกอบการเล่านิทานภาษามือนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ เพื่อให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาสื่อชิ้นนี้ได้นะครับสำหรับองค์ประกอบที่4นะครับด้านการพัฒนาตนเองนั้นนะครับกับผมได้มีการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาการศึกษาพิเศษ เพื่อนำความรู้ด้านการศึกษาพิเศษเนี่ยมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็พัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ได้มีการอบรมเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิเศษนะครับ มีการอบรมเกี่ยวกับเทคนิคกลยุทธ์วิธีการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิเศษนะครับ อบรมการผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ อบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาในการจัดระบบข้อมูลผู้เรียนนะครับ อบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กพิเศษนะครับ อบรมการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนนะครับ รวมถึงมีการศึกษาดูงานนะครับ เพื่อนำความรู้นั้นนะครับ มาพัฒนาผู้เรียน พัฒนางาน แล้วก็มีการเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับมานะครับ ให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นด้วยนะครับ ซึ่งกับผมนะครับก็ได้มีการเผยแพร่ผลงานนะครับทางช่องทางต่างๆนะครับ ได้แก่ Google Site ของสถานศึกษานะครับ ทาง Facebook ของสถานศึกษา แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ เผยแพร่ทางช่องทาง YouTube แล้วก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน แล้วก็นำผลที่เกิดจากการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยไปเผยแพร่ต่อในช่องทางต่างๆ ด้วยนะครับสำหรับองค์ประกอบที่ 6 ด้านการมีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งกับผมนะครับก็ได้เข้าเป็นคณะทำงานคณะกรรมการ โดยการมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับ โดยการใช้องค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับเด็กพิเศษนะครับ ใช้ในการทำงานร่วมกับโรงเรียนเรียนรวมนะครับทำงานร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ นอกจากนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่แสดงออกถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา 2564 ในระดับชาติ ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติในการรับชมวีดิทัศน์เพื่อการประเมินในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ